ครับ ก็อย่างที่ท่านพนักงานจังหวัดได้พูดนะครับว่า มันเป็นมรดกเป็นวัฒนธรรม ไม่ใช่ อาจจะประมาณค่าไม่ได้ ไอ้ที่พูดเรือนหมื่นเรือนแสนเนี่ยหมายถึงว่าการได้มานานแล้วเป็นต้นนะครับ ก็ต้องกราบเรียนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะทำให้ ประเทศไทยมีความมั่งคั่ง เพราะเรานะครับเป็นประเทศอุตสาหกรรมจริงๆไม่ได้ แต่เราต้องมาจากตัวตนของเรา ดังนั้นในดินแดนอีสานนี้นะครับ นอกจากผ้าไหมในหลากหลายชนิดแล้วเนี่ย ก็ยังมีผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายย้อมคราม ผ้าฝ้ายที่ธรรมชาตินะครับของสกลนคร สิ่งเหล่านี้มีให้เห็นครับ เขาเรียกว่า ผ้าไหม 2.0 แล้วกัน เอาให้ทันสมัยหน่อย ดังนั้น ผ้าหม้อห้อมผ้าฝ้ายย้อมคราม 2.0 ก็หมายถึง กระดุมยังทำไม่เป็นเลย เอาเป็นป้ายมาผูกนะครับ หรือไม่ป้ายซะ มันจะได้เรียบร้อย แต่ครั้งนี้เราต้องการแฟชั่น เราต้องการประยุกต์ ไม่ใช่ผ้าไหมใส่ไปพิธีการรัฐพิธี หรือว่าที่วัดทำบุญนะครับ แต่เราต้องการเห็นครีเอทีฟความหลากหลาย เพื่อให้สิ่งเหล่านี้อยู่กับประเทศไทย และนำไปสู่ความมั่งคั่ง ท่านจะได้เห็นผ้าไหมนะครับของเรา และในอนาคตเนี่ย ผ้าไหมที่จัดในงานผ้าไหมนานาชาติเนี่ยของขอนแก่นเราเนี่ย ก็เป็นคนละเรื่องกับของ จีนของอินเดียนะครับ แต่คู่แข่งน่ากลัวเราก็คือกัมพูชา คู่แข่งน่ากลัวของเราคือเมียนมา เพราะ เขาอย่างเราเนี่ยถ้าผ้าไหมเราก็มีจิมทอมสันอย่างเงี้ย ของเขาก็มีครับ มีฝรั่งเศส โดยเฉพาะกัมพูชานะครับ พอดีจำยี่ห้อไม่ได้ และของเมียนมาก็เหมือนกันนะครับ เขาก็มี backup หรือมีอารมณ์จากประเทศอังกฤษมาบริหารจัดการ ดังนั้นในพื้นที่ภูมิภาคนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ ช่วยกันคนเล็กละน้อยนะครับ ตั้งแต่ สร้างความรังสรรค์นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ กิจกรรม ซึ่งในวันแรกขอสรุปว่าวันที่ 25 เนี่ย ช่วงบ่ายนะครับ อยากให้มาเยี่ยมชม นะครับ อยากให้มาชิมด้วยป่ะนะ เยี่ยมชมแล้วก็ช็อป แล้วมาดูนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่า มรดกอันล้ำค่าของประเทศไทยนั้นนะครับ มาถูกทิศถูกทาง ส่วนในวันที่ 26 นะครับ ในเรื่องของการเดินแฟชั่นหรือมหกรรมผ้าไทยเทิดไท้ราชินี 84 พรรษานั้นนะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะกิตติมศักดิ์นะครับที่มาเดิน ก็ยังมีนักเรียนนักศึกษานะครับที่เกี่ยวข้องหรือเรียนรู้มาทางด้านนี้ก็จะมาเดินแบบด้วยนะครับ และด้วยการตัดเย็บออกแบบโดยฝีมือตัวเองนะครับ และก็มีการแสดงของเยาวชนของเราเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีนะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับทุกท่านที่มางาน ขอให้แต่งผ้าไทย ขอให้จินตนาการมานะครับ มาเก็บความงดงามไว้ที่งาน มหกรรมผ้าไทยเทิดไท้ราชินี 84 พรรษานะครับ ก็คงเรียนให้ทราบว่าอยากให้มาจริงๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวขอนแก่น ตอนนี้โต๊ะนี่ก็จองไปได้เยอะแล้วนะครับ มากกว่า 70 อีก แต่ขณะเดียวกันคนเดินแบบนั้นก็ได้ประมาณสัก 20 กว่า 30 คู่นะครับ แต่เราเดินไปครอบครัวก็ยินดีนะครับ เพราะท่านนายกเรา ท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยท่านลดราคาค่าเดินไปแล้ว เหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือ2,000
อ๋อ 1,000 นะครับ
เหลือ2,000คู่ละ2,000
ถ้าคู่หนึ่งก็2,000นะคะค่ะ
ครับ นอกจากรางวัลที่ได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์แล้วนะฮะ สุดท้ายล่าสุดนี่บริษัทแอร์เอเชีย